ครับ บรรยากาศ ยามแลงพี่น้องเอ้ย นกก็หลายหลายครับนกนอน เดี๋ยวสิมาหาส่องเบิ่งนกนอนนำ พุ่มไม้จักมื้ออยู่ครับ มีโอกาสเดี๋ยวเดือนมืดก่อน เดี๋ยวรอเกี่ยวข้าวทุ่งนี้เสร็จก่อนครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมอีสานซะป๊ะ channel ครับผม พบพ้อกันอีกคือเก่ามื้อนี้ อยู่กับพรานบอด หากินหมาน เพิ่งมาจากรับใช้ชาติ สดสดร้อนๆครับ กำลังฮ้อนวิชาแห้ง สิพาพี่น้องมาใส่มองครับดักปลาลองเบิ่งกันมองเฮาจักเส้นเหรอ มอง3เส้นครับพี่น้อง ครับ อยู่คลองน้ำปลายนานี่แหละครับ ลองเบิ่งว่าสิมีตัวบ่แต่ปลาก็ ทุกเทื่อก็มาปล่อยอยู่ครับ ปีนี้ก็ใส่เบ็ดก็พอได้กินอยู่ได้พี่น้องได้เบิ่ง ครับ บรรยากาศยามทุ่ง เสียงรถไถไทบ้านกำลังลังเข้าบ้านเด้เนาะ ไปเอ้า นี่ พี่น้องเบิ่งมอง ครับ ไปลุย ครับ น้ำก็บ่เลิกปานใดพี่น้องเพียงแอวเลยครับ พรานบอดลุยมื้อนี้ ลองวิชา กำลังแห้ง ยกตีนมันขึ้นน้ำแน่สันดอก ยาวเลยเด้อบาดนี่ พูดเลยเด้อ ก็คิดว่าปลาสิมีดอกพี่น้องปลาธรรมชาติเฮานี่ล่ะแล้วก็ปลาออกสระปลาปล่อยก็มีครับ ปลาตะเพียนปลานี่ล่ะเฮา ปลานิ่นปลาตะเพียนนะครับมอง3เส้นก็ ตัวไส้ก็คือสิบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ ก็ดีสุดครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวมื้ออื่นมายาม เป็นจั่งใดก็ ค่อยได้รับชมกันพี่น้อง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อครับกดไลค์กดแชร์ให้พร้อม ครับ ตามนัดครับพี่น้องพรานบอดหากินหมาน ฮ้อนวิชาแห้ง ไป ลุย มายามมองครับมากูมองมากูมอง น่าสิเต็มดางนะเพราะว่าจม <laughs> นั่นดิ เห็นบอลตัวแรกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ไผว่าบ่มีปลาเสื่อม โอ้ปลาตองตัวนี้ ปลาลาดปลาลาด ค่อยๆย่างเด้อระวังเหยียบไม้ ไม้ก็หลายครับเฮ้อก็หลาย กะละมังบ่ โอ้สวยใสสวยๆครับ ลืมบอกไล่เลยก่อนเนาะไม่ฟาดเลยปลาติดมือเช้านี้นี่ อู้นี่ตัวหนึ่ง ปลาตองคือกัน แต้มสองครับเบาเบาอยู่หุ่น สองแต้มครับพี่น้อง มาแล้ว นี่อีกบอกก่อนจบ ปลา บ่อนอยู่นี่ปลานี่ล่ะนี่ บ่ถือพี่ กุ้งเป็นแต่มีบ่ ผ่านบอด ผ่านบอดปลาดำ ดินบ่ โอ้ บู สดสดอยู่สดสดอยู่
ปลาขาว
อุ้ยบ่ทันตายครับตัวนี้ แถว
ปลาขาวอีไทย
โอ้ใส่ไงเถอะวะ เฮ้ยโซ่หกบาทดูยกดู อู้นะพี่น้องปลาขาวไหม นี่แนวบูแล้ว ครับพี่น้องพอได้กินครับปลา4-5 ตัว
ปลามันบ่อน โคตรปลาลาบพ่อจะได้ปลาขาวบ่
โอ้ยได้ครับปลาขาวแม่บักใหญ่ได้แม่นึง แม่น คล้ายๆปลา ขางไล่ๆปลาขาวขางไล่ๆแม่นแม่นแม่นพี่
ปลาขาวคุยลาบ